สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาลูกๆหลานๆเพื่อนๆ ลุงใหญ่ <coughs> กลับมาถึงที่แล้วครับ หลังจากที่ เก็บ กู้รอบดักกุ้งโอ้ดูอุปกรณ์ลุงใหญ่นะครับมี <laughs> สัมภาระทั้งหลายสิ่งหลายอย่างเก็บผักบุ้งมาด้วยครับเนี่ยผักบุ้งก็งามงามครับ ผักบุ้งนาเขาเรียกผักบุ้งแดงเนาะ เอาไปให้คุณยาย แกกำขาย ถ้าเจอก็จะเก็บอย่างนี้ทุกวันแหละพี่น้อง ผมก็จะเดินลัดเลาะมันตามป่ายูคานี่แหละ เพื่อจะไปเทกุ้งที่บ่อ นู่นน่ะ ที่มีกระต๊อบทุกวันนั่นแหละครับ เก็บกู้เสร็จก็เดินลัดเลาะมาอย่างนี้ผมเห็นวิวมันสวย อากาศมันดี ก็อยากถ่ายวิวที่สวยอากาศมาให้พี่น้องได้ ดูกันได้ชมกัน ผมเห็นทุกวันผมก็ยังชอบ ผมว่าโอ้มันเดินลัดเลาะไปตามทางนี้มันดูสวย บรรยากาศแบบบ้านๆ โอ้ยแต่ว่า ราคานี่ผมว่าหลายสิบบาทอยู่นะครับ จะว่าหลักล้านก็จะเกินไปอยู่จะหลายสิบบาทอยู่ บรรยากาศก็สวยสวย มองไปทางโน้นก็จะมี เจ้าของนาเขาและเล็มหญ้าอยู่นู้น นู่นน่ะ ดูพี่น้องนู่นน่ะทางนู้นน่ะ ก็จะและเล็มหญ้าอยู่ทางนู้นมีต้นจงต้นตาล บรรยากาศให้ดีผมว่า บรรยากาศ บ้านนอกบ้านๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็อยากให้พี่น้องได้ดู ได้ชมว่า วิวที่สวย ถึงมันจะเป็นหน้าแล้งก็จริง แต่ว่า บรรยากาศมันให้อยู่ ตอนนี้ละมอไซค์กู้ชีพผม <laughs> แต่ผมนั่งไม่ได้มอไซค์ มันเกี่ยวกับกิ่งไม้ก็เลยต้องเดินเอา จอดมอไซค์ทิ้งไว้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาเอาครับ พี่น้อง นี่ดู ต้นยูคานี่ ปีที่แล้วนี่ ตัดไปหลายบาทอยู่นะครับ ป่ายูคาก็สวยๆใกล้จะถึงที่ผมจะเทกุ้งแล้วล่ะ ใกล้จะถึงแล้วเดินไปเรื่อยๆนะตามลุงใหญ่มา อยากให้ดูบรรยากาศบ้านๆ มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ พี่น้อง เพื่อนๆ พ่อแม่ ลูกๆหลานๆ ไปตามลุงใหญ่กลับบ้าน ไปเทกุ้งกัน หลังจากเทกุ้งเสร็จก็จะไปดูลอบดักปลาช่อน ไม่รู้วันนี้จะหมานไหม มันจะได้จะเข้าไหม เพราะ 2 วันแล้วลุงใหญ่ไม่ได้ไปดู มันไม่เข้ามาหลายวัน มีวันนั้นแหละมันได้ ก็ได้ 4-5 วันได้ครั้งหนึ่ง 2-3 วันได้ครั้ง มันได้ทุกวันมันก็คงจะดีนะครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้อง ก่อนจากลาในวันนี้ก็อย่าลืมล่ะ ให้กำลังใจลุงใหญ่บ้าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามลุงใหญ่ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย โอ้ วันนี้มือไม่ว่าง ต้องขออนุญาตนะครับพี่น้อง